กอล์ฟ
อืม
ไม่ใช่เป็นเกมที่ใช้กำลัง แต่เป็นเกมที่ใช้สมองในการวางแผน ซึ่งมันเหมือนกันการวางแผนธุรกิจ จะทำยังไงช่วงไหนที่มันดีเราบุกได้เราก็บุกช่วงไหนที่มันไม่ดีเราก็ต้อง save
อืม
กอล์ฟมันก็เป็นเกมธุรกิจ เวลาเราไปเล่นกอล์ฟกับใครอะว่าคนคนนั้นนิสัยยังไงมองจากกอล์ฟ กอล์ฟเนี่ยเวลาไปต่างประเทศ
ค่ะ
เราจะรู้เลยว่าเวลานี่เขาเป๊ะมาก
อ่า
สมมุติบอกว่า tee off 8โมงประมาณสัก7โมงครึ่งคนที่จองเวลาไว้8โมงเขาไปยืนรอแล้วนะ
ทุกประเทศเป็นอย่างนี้หมด ยกเว้นไทย แล้วมันเป็นกีฬาที่เหนื่อยจริงไหมเหมือนกับบางคนก็รู้สึกว่าแบบตีไปนั่งรถกอล์ฟไปมันได้อะไรไหมมันก็ไม่เหมือนกีฬามันเหมือนไปเล่นมากกว่าแบบเล่นๆน่ะ เหนื่อยไหมคะ
จะไปสบายเพิ่งซ้อม
<laughs> Daddy เล่นกอล์ฟตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
28 29 30ประมาณนี้ได้มา30กว่าปีอะ
29โอ้ก็30กว่าปี
30กว่าปี
อะไรที่ทำให้ อยากเล่นหรือเริ่มเล่นกอล์ฟคะ
คือสมัยก่อนเนี่ยจะชอบแทงสนุก
อ่า
แทงสนุกเสร็จแล้ว มันประมาณว่าไปกินเพื่อนเยอะ แล้วเพื่อนเขาก็ไปเล่นกอล์ฟ
<laughs> อืม
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาก็โทรนัดบอกมาเจอกันที่สนามไดกอล์ฟจะไปนั่งดูเขาตีเขาบอกเฮ้ยมา เล่นแข่งกอล์ฟกับเล่นกับเขาดีกว่า
อืม
ก็เลยลองไปหยิบไม้เขาแล้วก็เขี่ยลูกเสร็จบอกเดี๋ยวขอ2อาทิตย์ก็ไปจ้างโปรสอนไปเรียนทุกวัน15ครั้งแล้วก็ไปออกรอบเลย
อืมรู้สึกไงคะออกรอบครั้งแรก
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอตีได้หลังจากนั้นก็ไปเล่นกับเพื่อนก็เล่นติดปลายไม้นิดหน่อย
อืม
ก็ตุ้ยก็ตีไม่ดีก็เสียตังค์ไปเรื่อยหลังจากนั้นก็กลับมาซ้อมซ้อมเยอะซ้อมเยอะมากซ้อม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 จนกลับไปเล่นกับเพื่อนคนนั้นจนเขาก็เล่นกับเราจนเสียแล้วเขาก็เลิกเล่นเลยเขาก็ไปเล่นกับคนอื่นไม่เล่นกับเราแล้ว
อืม อ่ะวันนี้ยังคบกันอยู่ไหมคะหรือว่าไม่ได้คุยกันแล้วแต่คนนั้นคือคนที่ทำให้เราเล่นกอล์ฟเป็นคนแรกเหมือนท้าทายป่ะ
ไม่ได้เจอนานละ ใช่ใช่ใช่ ใช่ประมาณนั้น
ประมาณว่าเรารู้ว่านิสัยเด็กนี้คืออย่าท้านะท้าฉันทำให้ดู
ใช่ ใช่
นั่นคือจุดเริ่มต้นของว่าทำไมเริ่มเล่นกอล์ฟหลังนั้นก็คือชอบ
ก็ใช่ก็เลยชอบแล้วก็จากการที่ได้เล่นกอล์ฟเนี่ยมันทำให้เราเจอสังคมกลุ่มใหม่
ติดใจ
อันนี้พูดถึงอดีตนะ
อืม
ปัจจุบันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อดีต คนที่เล่นกอล์ฟจะค่อนข้างเป็นคนเป็นนักธุรกิจ
อ่า
ที่เขาจะไปคุยงานกันดีลงานกันในสนามกอล์ฟ พอมีโอกาสได้ไปเล่น เราก็เลยรู้ว่าเฮ้ย สังคมกอล์ฟนี่มันเป็นสังคมอีกแบบหนึ่ง
อืม
มันไม่เหมือนสังคมที่เราเคยอยู่ สังคมโต๊ะสนุกสังคมกอล์ฟนี่สังคมโบว์ลิ่งมันคนละแบบสังคมกอล์ฟมันจะเป็นค่อนข้างขึ้นมาอีกระดับหนึ่งตอนนั้นก็พอได้เริ่มเล่นก็จะเพื่อนก็จะชวนไปตีกอล์ฟกับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ก็ทำให้รู้จักกับนักธุรกิจเอ่ยผู้หลักผู้ใหญ่จะนักการเมืองในทหารในตำรวจทำให้เราเกิดเครือข่ายเกิด connection
อืม
มากขึ้น มันก็ทำให้เราต่อยอดอะไรอะไรได้หลายอย่าง
ไปคุยธุรกิจกันในสนามอะคุยกันตอนไหนอะแต่ละคนก็ตีของตัวเองหรือไม่ก็นั่งรถกอล์ฟคนละคัน
อ่าไม่ใช่
เราจะไปคุยกันตอนไหนเรื่องธุรกิจ
สมัยก่อนอะเล่นอะไม่มีรถกอล์ฟตีไปก็จะเดินไปคุยกันไปเดินกันไปคุยกันไป18หลุม
เริ่มยังไงเวลาแบบพี่ผมมีนี่ให้ช่วยอย่างนี้อย่างเงี้ยเหรอแบบหรือว่ามันจะอยู่ดีๆไปเล่นกีฬาแล้วมันเริ่มคุยเรื่องธุรกิจยังไง
ไม่มัน ไม่มันต้องไปเล่นก่อนมันต้องไปเล่นกันก่อนครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งจนรู้สึกสนิทสนมแล้วเออคนนี้เราก็ต้องดูว่า
สองสามครั้งอ่า
คนนี้เป็นยังไงนิสัยเขาเป็นยังไงพูดคุยกันได้มากน้อยแค่ไหนมันถึงจะเริ่มคุยธุรกิจหรืออะไรแต่บางกลุ่มไปก็ไม่ได้มี
ธุรกิจ
ธุรกิจหรืออะไรก็ไปเป็นสนุกสนานเฮฮา
อ่าหรือบางคนเขานัดเราเองว่าไปคุยเรื่องนี้แต่ไปคุยสนามกอล์ฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้ว กีฬากอล์ฟเนี่ยมันแพงแค่ไหนคนแค่คนรวยหรือคนที่มีตังค์เท่านั้นหรือเปล่าถึงจะเล่นได้
เมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่ถือว่าแพงนะถ้าสมัยที่เล่นใหม่ๆเพราะว่า อุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย มันซื้อแล้วมันมีไม่กี่ยี่ห้อแต่เดี๋ยวนี้อุปกรณ์กอล์ฟมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายแบรนด์แล้วที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวนี้มันมีร้าน ที่เขาเอามือสองจากญี่ปุ่นมาขายมีทุกยี่ห้อเลยแล้วของที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
เป็นของใหม่ๆแบบ 80-90%แต่ในราคาที่ลดไป 70-80%อันนั้นคือไม้กอล์ฟ
อืม
แต่ว่ารองเท้านี่แน่นอนต้องซื้อของใหม่แต่รองเท้าก็มีหลากหลายยี่ห้อเดี๋ยวนี้ออกมาเยอะมากราคามีตั้งแต่2,000 3,000แล้วก็ไปดูตอนที่เขาเซลล์แต่มันมีไปถึงราคาหลากหลายหมื่นเราก็เลือกรองเท้าอันไหนที่เราใส่แล้วสบาย
อืม อืม
เสื้อผ้าก็มีหลากหลายยี่ห้อ แบบซื้อตอนเซลล์ตอนไม่เซลล์หรือว่าเสื้อผ้าแบบที่ไม่ต้องมียี่ห้อแต่มันใส่ตีผ้าเนียนๆใส่แล้วเย็นสบายซื้อได้วันนี้ถามว่า
อืม
จะตีกอล์ฟแพงไหมอุปกรณ์เสื้อผ้าอะไรไม่ได้แพงมาก
อยู่ที่เราเลือกมากกว่าว่าก็เหมือนของอย่างอื่นทั่วไปถ้าไม่ได้ติดแบรนด์
อยู่ที่เราเลือก
ก็ถือว่าเล่นได้ในราคา
ใช่
affordable หรือเขาเรียกอะไรราคาที่มัน เขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย
มันราคาที่เราอยู่ในจุดที่เราจะซื้อได้จ่ายได้
<laughs> อันที่เรารับได้อ่าอ่า
มันก็เหมือนซื้อรถอ่ะมีตั้งแต่รถเบนซ์รถคันละ20 ล้าน30 ล้านจนมาถึงรถหลักแสนอะรถใหม่ก็มีขายรถมือสองก็มีอยู่ที่เราพร้อมที่จะจ่ายที่เท่าไหร่อืม
อ่า อืม แล้วกีฬากอล์ฟนอกจากคนมองว่าให้เรื่องธุรกิจให้เรื่องความสัมพันธ์แล้วก็ถ้าเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากแล้ว
อืม
ให้อะไรเราอีกคะ
มันเป็นกีฬาที่มัน challenge กับตัวเองมันท้าทายตัวเองเพราะกอล์ฟวันนี้ตีดี
อืม
พรุ่งนี้ก็ตีไม่ดี
เพ
ได้
ราะอะไร
เพราะกอล์ฟมันไม่เหมือน เอาอาตีแบดมินตัน
อ่า
แบดมินตันใช้แร็กเก็ตอันเดียวอะตีจนจบ
อ่า
แต่ในกอล์ฟในถุงกอล์ฟเนี่ยมันมี ไม้14อันอะ
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ละช็อตแต่ละ ลูกที่เราตีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นระยะเอยหรือการท่ายืนบางทีหน้าทิ่มอยู่ในบ่อทราย อยู่จะต้องเลือกวิธีว่าอยู่จะใช้ไม้อันไหนเหล็กอันไหน
อืม
เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้น
วิเคราะห์ไปด้วย
ใช่ กอล์ฟต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นเกมที่ใช้กำลัง
อืม อืม
แต่เป็นเกมที่ใช้สมอง ในการวางแผนซึ่งมันเหมือนกันการวางแผนธุรกิจ
อ่า
จะทำยังไงช่วงไหนที่มันดี เราบุกได้เราก็บุกช่วงไหนที่มันไม่ดีเราก็ต้อง save กอล์ฟมันก็เป็นเกมธุรกิจอันนึง
อืม อ่า
ซึ่งกอล์ฟเป็นกีฬาที่โกงง่ายที่สุด
คือ
เราจะมองรู้เลยว่าเวลาเราไปเล่นกอล์ฟกับใครอะว่าคนคนนั้นนิสัยยังไงมองจากกอล์ฟเพราะว่าถ้าคนที่นิสัยไม่ดี
อ่า
เขาจะแอบเขี่ยลูกบ้างนับแต้มผิดบ้าง
อ่าเพราะมันไม่ได้มีใครนับให้เขาเขาต้องนับเอง
ถูก เพราะฉะนั้นมันเป็นกีฬาที่จะต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง
อืม
และเราจะมองเห็นเลยว่าคนที่เล่นกับเราอ่ะ เป็นคนนิสัยแบบไหน
แล้วกอล์ฟมันมี limit ของอายุไหมคะ
ที่เคยเห็นจริงๆนะ80กว่ายังตีได้อ่ะ มันเป็นกีฬาที่ตีได้อายุเยอะที่สุด
อืม แล้วมันเป็นกีฬาที่เหนื่อยจริงไหมเหมือนกับบางคนก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยตีไปนั่งรถกอล์ฟไปมันได้อะไรไหมมันก็ไม่เหมือนกีฬามันเหมือนไปเล่นมากกว่าแบบเล่นๆน่ะ
ก็บอกว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะแบบไหนถ้าเราจะเล่นเพื่อสนุก
อืม
มันก็คือเล่นเพื่อสนุกแต่บางคนที่เขาเล่นจริงจังแบบอยากจะไปแข่งอยากจะไปอะไรบางคนนี่เล่นกัน หลุมหนึ่ง สูงราคาแพงๆอันนั้นเขาก็ต้องซ้อมเพราะกอล์ฟเป็นกีฬาที่ถ้าอยู่ไม่ซ้อม
อืม
อยู่ไม่มีทางตีดี
โฮอินวันนี่ถือว่าฟุกไหมเพราะบางคนเนี่ยได้โฮอินวันหรือว่า มันเล็งได้
มันเล็งไม่ได้หรอกคือเล็งได้แต่มันจะไปตามที่เราต้องการไหมเพราะการตีโฮอินวันอ่ะมันต้องบอกว่าฝีมือคือส่วนเดียว ที่เหลือคือดวง
อืมแปลว่าเล่นกีฬากอล์ฟต้องมีฝีมือแล้วก็มีดวงด้วย
ถ้าจะโฮอินวันนะ
<laughs> แล้วถ้าธรรมดาการนับคะแนนของกอล์ฟมันเป็นไงเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องว่าโอเคหนึ่งเลยว่าเราต้อง รู้เลยรู้จักตัวเองหรือว่าเป็นคนยังไงหรือรู้จักเพื่อนเราเวลา โกงหรือไม่โกงหรือว่าซื่อสัตย์กับตัวเองแต่เราอะเล่นกอล์ฟมาเหมือนกันแต่เราทุกวันนี้ต้องบอกว่าพูดตามตรงว่าให้แคดดี้หรือเพื่อนนับคะแนนให้เพราะว่านับไม่เก่งแต่เล่นได้เล่นเป็น
อืม คือกอล์ฟ basic ของกอล์ฟคือมันจะมีพาร์สามพาร์สี่พาร์ห้าสามครั้งลงหลุม
อ่า
ก็ถือว่า square
อ่า
ถ้าตีสี่ครั้งลงหลุมถือว่าบวกหนึ่งเกินไปหนึ่ง
อ่า
ถ้าตีสองครั้งก็ถือว่า-1ก็คือ under หนึ่ง
อ่า
กอล์ฟเป็นกีฬาที่คะแนนน้อย ชนะ คะแนนมากแพ้
อืม อ่ะยิ่ง under เท่าไหร่ก็ยิ่งชนะน้อยเท่าไหร่ถือว่าดีมาก
โดยปกติแล้วสนามส่วนใหญ่อะจะเป็นพา72คือ18หลุมอะ มี 72เพราะฉะนั้นถ้าตี72เนี่ยถือว่าตีเท่ากับ
ๆอืม
square สนาม ซึ่งมันต้องเป็นพวกระดับโปรแล้ว
โปรเลย
ใช่
อืม
ระดับ amateur ว่าสมัครเล่นที่มาเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะตีไม่นั่นหรอกเขาจะตีอยู่ที่แล้วแต่ฝีมือ
อืม
มาส่วนใหญ่ก็ตี80กว่า90กว่า100แล้วแต่
80กว่า90กว่าก็ถือว่าเก่งมากนะ
ก็ถูกก็มาถึง
เดดี้อยู่ประมาณเท่าไหร่
เมื่อก่อนก็ตีอยู่ประมาณ80กว่าๆประมาณเนี้ย
อืม
หลังจากที่ขาหักไปผ่าขามาก็ตามอายุตามร่างกายก็หยุดตีไปเกือบปี
อืม
กลับมาตอนนี้ก็ตีก็ยังถือว่าดีขึ้นนะเมื่อล่าสุดไปตีเท่าไหร่นะตี95
โอ้ก็ถือว่าดีไม่เกินยังไม่ทะลุร้อย
อืม ก็ยังโอเคยังไม่ร้อยยังไม่ร้อย
แปลว่ากอล์ฟมันก็เป็นกีฬาที่ recover จากการป่วยการอะไรมาแล้วกลับมาเล่นได้เร็วกว่ากีฬาอื่นไหม
ใช่เพราะมันไม่ได้ใช้แรงมาก
อืมอย่างที่บอกว่ากีฬากอล์ฟใช้สมองมากกว่าแรง
ใช่
สำหรับคนที่อยากเล่นกอล์ฟมีอะไรแนะนำไหมคะว่าเล่นเพื่ออะไร ถ้าอยากเข้ามาต้องทำยังไงบ้างหรือว่าต้องมีโปรสอนไหมหรือเราฝึกเองได้อันนี้
ถ้าบอกว่าถ้าอยากจะเล่นจริงๆอ่ะ แนะนำว่าต้องให้โปรสอน
อืม
เพราะเมื่อเราเริ่มต้นมี basic ที่ดีอ่ะมันจะพัฒนาได้ง่ายถ้ามาเรียนเองดูจาก YouTube ดูจากอะไรอะสุดท้ายจะไม่ได้ basic พอไม่ได้ basic แล้วก็มาเล่นพอมันไม่ดีสุดท้ายก็ต้องไปที่โปร
อืม
แล้วก็พอมันเริ่มต้นไม่ดีแล้วอ่ะโปรต้องมานั่งแก้นั่งมันเสียเวลามากกว่า
อืมแล้วกีฬากอล์ฟเนี่ยบางคนเล่นแล้วบอกว่าเจ็บตัวก็มี Daddy ก็เคย ว่ามันเจ็บมันไม่ได้ใช้แรงขนาดนั้นทำไมมันถึงเจ็บตัวได้
ถามว่าทำไมเจ็บตัวได้ อันนี้มันเป็นสิ่งที่นักกอล์ฟส่วนใหญ่ละเลย โดยเฉพาะเวลาไปออกรอบหรือเวลามาซ้อมไดก็ตาม ปกติแล้วโปรเขาก็จะบอกว่าให้ยืดก่อน ยืดกล้ามเนื้อตัวเองก่อน
อืม อืม
ทุกชนิดกีฬาน่ะมันต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนเล่นและหลังเล่น แต่ คน พวกเราเองเล่นกันเนี่ยไม่ค่อยมีใครยืดหรอก
จริง
มาถึงก็หวดเลย เพราะฉะนั้นการที่กล้ามเนื้อมันยังไม่ทันจะยืดยังไม่ทันจะยืดหยุ่นเนี่ยมันยังไม่ flexible อ่ะ อยู่ไปหวดอ่ะโอกาสบาดเจ็บมันเยอะ แล้วเวลาที่มาซ้อมกับพรมที่มันแบบเนี้ยข้างล่างอ่ะมันเป็นปูน เพราะฉะนั้นถ้าเราตีไม่ถูกมากๆ มันก็จะเข้าที่ตรงนี้
กระแทก
ที่เขาเรียกว่า tennis elbow หรือ golf elbow เข้าฝั่งนี้
อ่า อืม
นั่นน่ะเพราะว่าเราผิด และตีแรงๆ มันก็ทำให้บาดเจ็บ หรือเวลาไปออกรอบ บางทีนัดกัน tee off 11โมงเขาเรียกว่า 10โมง55 วิ่งมาแล้วถือรองเท้ามานั่งใส่ ไม่มีเวลาปาถึงก็หวดบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อหลัง
อืม
มันยังไม่ทันยืดอ่ะ เพราะฉะนั้นบาดเจ็บได้
อืม
กอล์ฟเนี่ย เวลาไปต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้เลยว่าเวลานี่เขาเป๊ะมาก
อ่า
เพราะเคยไปเล่นต่างประเทศนะ สมมุติบอกว่า tee off 8 โมงเนี่ยประมาณสัก7 โมงครึ่ง
อืม
คนที่จองเวลาไว้8 โมงเขาไปยืนรอแล้วนะ
รอที่สนามเลย
รอแถวนั้นแหละ
อืม
พร้อมเรียกแต่บ้านเราเหรอบอก8 โมงมา7 โมง 50
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นมันต่างกันเยอะเพราะแล้วของเขาเวลาเป๊ะเคยไป สนามหนึ่ง ไปถึงแล้วเลยเวลาจองด้วยรถบัสที่ไปเมืองนอกที่อเมริกาตอนนั้นมันพาหลง ไปถึง จะไปซื้อตั๋วเขาไม่ขายตั๋วให้นะ
อืม
เขาบอกอยู่มาไม่ตรงเวลาเพราะฉะนั้นขายตั๋วไม่ได้ให้ไปคุยกับ
เลยเวลาแล้ว
starter ก็ไปอธิบาย starter ว่าเออมานี่ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศไทยเนี่ยแล้วรถบัสมันพาหลงทำไงได้ไหมเขาบอกโอเคเข้าใจละ เขาโอเคนะแต่ต้องไปถาม นักกอล์ฟที่รออยู่ ว่าเขาจะยอมไหม
อืม
ก็ต้องไปอธิบายให้ฝรั่งฟังอีกเพราะเพื่อนเพื่อนที่ไปไม่มีใครคุยบอกไปคุยไปคุย
อืม อืม
สุดท้ายไปอธิบายจนเขายอมเขาก็บอก starter ถึงจะ วิทยุไปบอกที่เคาน์เตอร์ให้ขายตั๋ว
ก็คือเรื่องเวลาเป็นเรื่องสำคัญมาก
เขาเป๊ะมากนั่นคือทุกครั้งเวลานัดส่วนใหญ่แล้ว
ทุกประเทศเป็นอย่างนี้หมด ยกเว้นไทย
ประเทศบ้านใกล้ๆบ้านเราอาจจะมีบ้าง
อืมอ่ะงั้นเรามา สรุปดีกว่าว่าสำหรับใครที่อยากเริ่มเล่นกอล์ฟหรือว่าสนใจกีฬานี้หรือไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเริ่มต้นยังไงไม่ว่าจะซื้ออุปกรณ์หรือการหาโปรเพื่อมาสอน Daddy ลองแนะนำหน่อย
คืออยากเล่นกอล์ฟอะเริ่มต้นอะ ยังไม่ต้องลงทุนเยอะหรอก
อืม
หารองเท้าผ้าใบก็ได้รองเท้าผ้าใบกางเกงเสื้อยืดอะไรทุกคนมีหมดละซื้อถุงมืออันนึง
อืม
แล้วก็ถ้ามีเพื่อนเล่นกอล์ฟอะนะก็วันไหนเพื่อนไปได้กอล์ฟก็ไปลอง
อืม
เอาของเพื่อนมาลองดูซิว่ามันชอบไหมชอบจริงไหม ถ้ารู้สึกว่าชอบค่อยไปหาโปร
อืม
แล้วค่อยไปซื้อไม้ ซื้อไม้ก็แนะนำว่าไม่ต้องไปซื้อ ของใหม่สมัยก่อนอะโปรจะบอกเลยว่า เอาเหล็ก7มาอันเดียวพอซื้ออันเดียวก็พอแล้วก็มาซ้อมไปก่อนลองไปก่อน
อืม
ว่าตัวเองเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วอะ5 ครั้ง7 ครั้งยังชอบไหมเพราะว่าเริ่มต้นอะมันจะเจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้มันจะมี
อืม
บางคนบอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วเลิกดีกว่าเจ็บ
อืม
แต่ถ้าอยู่ผ่านตรงนี้ได้อยู่ก็ค่อยไปซื้อเซ็ตละเซ็ตก็แนะนำว่าถ้าเรามีงบไม่เยอะ ไปหาซื้อมือสองมีหลายแห่งเดี๋ยวนี้ไปเปิดใน Google ใน Facebook มีเยอะหาซื้อได้บางที่ก็มีร้านหน้าร้านด้วยไปดูที่หน้าร้านเลยชอบอันไหนราคาเท่าไหร่มีราคาตั้งแต่หลักพันยังหลักหลายหมื่นแล้วก็ถามโปรว่าเขาควรจะใช้แบบไหนยังไงแล้วก็ไปซื้อเอง
อืม อืมสรุปแล้วก็คืออย่าวู่วามอย่าเพิ่งซื้อทั้งเซ็ตเพราะบางคนโอ้โหฉันจะเล่นแล้วฉันตั้งเป้าว่าฉันจะเล่นฉันซื้อทั้งเซ็ตเลย
ใช่
prop แน่นไว้ก่อนสรุปเบื่อละเดือนเดียว
อืม ใช่ ถูก
นะเสียตังค์ใช่เปล่านะคะนี่ก็เป็นคำแนะนำดีๆแล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเหมือนได้ฟัง story เรื่องราวเล่านิทานให้ฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ของ Daddy ที่เล่นกอล์ฟมากว่า30ปีแล้วก็เริ่มต้นยังไงแล้วก็ต้องบอกว่ากอล์ฟก็ให้อะไรกับเราเยอะถ้าใครชอบก็ลองเอาไปใช้แล้วก็ลองเอาไปเล่นกันดูค่ะ
จะบอกว่ากอล์ฟ เป็นกีฬา ที่ ต้องซื่อสัตย์ กับตัวเอง เพราะฉะนั้น การที่คุณได้เล่นกอล์ฟกับใครก็ตาม ให้สังเกตดีๆ คุณจะรู้นิสัยคนที่ร่วมก๊วนเลยว่าคนคนนั้นน่ะ คบได้หรือคบไม่ได้ เขาจะ
แล้ว Daddy ตีกอล์ฟมาแล้วกี่ประเทศคะ
นับแล้วเกิน10
เกิน10
เกิน10 ประเทศ
ชอบประเทศไหนที่สุด
ชอบที่อเมริกา
เพราะอะไร
สนามมันสวย อากาศดีมาก
เล่นที่ไทยค่อนข้างร้อน
ใช่
แล้วมีประเทศไหนไหมคะที่อยากไปแต่ยังไม่ได้ไป
เซนต์แอนดรู
สกอตแลนด์ แต่มีหมวกเราซื้อหมวกมาฝาก <laughs> แต่ตอนนั้นเราไม่ได้ไปเล่นเราไปเฉยๆ
<laughs> มี ใช่ อยากไปเซนต์แอนดรูถ้ามีโอกาสก็ต้องไปสักครั้งในชีวิต
อืม อืม ไปเดี๋ยวเราไปกันปีหน้าไหม <laughs> ปีหน้าไปเล่นที่นู่นเดี๋ยวเราเล่นเดี๋ยวเราซ้อม
<chuckles> อืม